สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับดิโนนะคะในรายการท่องเที่ยวทั่วไทยทุกทิศทุกทางทิศทางท่องเที่ยวทั่วไทยทุง นะคะวันนี้เรามากันที่กิ่วแม่ปานนะคะจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะคะเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะการเดินทางในครั้งนี้นะคะเรามีจุดหมายเหมือนกันนะคะในการเดินทางตื่นตั้งแต่ตี 4เลยนะคะเพื่อที่จะขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะคะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราไม่เห็นทะเลหมอก นะคะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากจุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ชมวิวของกิ่วแม่ปานนะคะที่สวยที่สุดนะคะบอกอย่างนั้นและด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีเป็นบริเวณของการชมนะคะกวางผาซึ่งอย่างที่แน่นอนนะคะเรามาที่นี่เราจะมาชมกวางผาเพราะว่าวันนั้นนะคะเราได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากพี่ติ๊กนะคะติ๊กชิโร่นะคะ ติ๊กเจษฎาพรนะคะในรายการ Navigator นะคะว่าเขามาชมกวางผาที่นี่ซึ่งเป็นจุดชมกวางผาไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะคะแต่วันนี้นะคะเป็นความโชคดีของพวกเราเราไม่เห็นกวางผานะคะรู้สึกดีใจนะคะทะเลหมอกก็ไม่เห็น กวางผาก็ไม่มี นะคะตอนนี้ไกด์ของเราไปไหนก็ไม่รู้แล้ว เราอาจจะโดนปล่อยไว้ที่นี่ก็ได้ ก็เป็นได้นั่นเองนะคะซึ่งรู้สึกภูมิใจมากๆเลยแล้ววันนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าเราเอากล้องมาด้วยนะคะดูกันในกายก่อนวันนี้หนาวมากพูดเลย ด้านเดียวถ่ายเป็นปะเนี่ย
ก็อยากให้เห็นการแต่งกายอ่ะ
การแต่งกายนะครับ ก็เป็นอากาศแบบหนาวๆนะครับผ้าผืนนี้จากเชียงราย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 หมดเลยแต่มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะก็ไม่เป็นไรนะลองส่องกล้องไปดูนะคะเผื่อเราเห็นเลียงกวางผาตัวเป็นๆนะคะแต่ตอนนี้กวางผาเราไม่เห็นแน่นอนดูด้านนู้นค่ะ เราเห็นนะคะหนึ่งชนิดนะคะด้านนู้นเป็นเลียงผานะคะหน้าผาเรียงๆกันด้านนู้น น่าจะดูแทนได้เนาะตรงบรรยากาศด้านนี้นะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นชุมชนนะคะตรงนี้เป็นอำเภอ แม่ริมแม่แจ่มนะคะแม่แจ่มอยู่ทางด้านนี้นะคะแต่ถ้าม่อนแจ่มอยู่อีกทางด้านหนึ่งไกลเลยอยู่ที่ม่อนแจ่มอยู่ที่แม่ริมนะคะอันนี้แม่แจ่มใครหลายๆคนอาจจะงงสงสัยว่าเอ๊ะแม่แจ่มม่อนแจ่มอยู่ที่เดียวกันไหม No
จบหรือยังคะ
no way ค่ะนะคะนี่ก็เป็นการเดินทางนะคะของกระเทยนะคะกระเทยอีสานกระเทยวรินนะคะวันนี้ก็เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งถามว่า
กูอยากถ่ายรูป
โอเคไหมก็โอเคอยู่นะฮะอากาศหนาวพอจะได้เมื่อเช้าอุณหภูมิ-1 องศานะคะซึ่งถ้าไม่หยุดถ่ายเราก็จะพูดไปเรื่อยๆขออนุญาตปิดรายการเลยสวัสดีและลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ